Jelly Quiz เราอยู่กับเกมทายสัตว์จากภาพเงา โดยเกมนี้เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ระดับง่าย กลาง และยาก มีทั้งหมด สามสิบ ข้อ มาลองดูกันว่าคุณจะได้กี่คะแนน ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราและเพื่อไม่พลาดเกมใหม่ๆ เริ่มเลย ข้อที่หนึ่ง ระดับง่าย ภาพนี้คือตัวอะไรกันนะ แมว แล้วภาพนี้ล่ะ หมา กระต่าย เป็ด อู้ ตัวนี้ดูน่ากลัวนะ แมงมุม กบ ช้าง ม้า อยู่ริมทะเลแบบนี้จะเป็นอะไรไปได้อีก ปู เต่า ข้อที่สิบเอ็ด ระดับกลาง ตัวอะไรกันนะ วัว หมู มีเขาแล้วก็มีเคราตัวอะไรกันนะ แพะ กวาง สิงโต เพนกวิน ไก่ ฮิปโป จระเข้ งู ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับยาก หมี นกแก้ว แมวน้ำ ลิง ปลาโลมา <laughs> มีสองตัว นกฟลามิงโก้ เจ้านี่ดูจะชอบความมืดนะ ค้างคาว จิงโจ้ ยีราฟ ดูไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะ แพนด้า ข้อพิเศษ เอ๋ตัวอะไรกันนะ ใครรู้พิมพ์บอกกันในใต้คอมเมนต์ได้เลย ขอบคุณที่รับชม ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ